ปูครับ ให้ปูเส้นเอาตัวนี้เด้อ ที่พักสงฆ์ผมบ่ให้เส้น
อืม
ให้เส้นเอาสำนักสงฆ์ภูถ้ำแต้ให้ปูเส้นเอาตัวนี้
อืม อืม
ข้อสองนี่ปกครอง ปกครองสงฆ์
ครับ
ภูถ้ำแต้
เออ
ข้อสาม ผมจะแต่งตั้งประธานสงฆ์รักษาป่าไม้ร่วมป่าไม้ให้ปูเส้นเอาตัวนี้อีก
อืม อืม
โอ้ยบัดมันบ่หูจักบาดบัดอาจารย์ว่าโอ้ยเขาผูกมัดใส่ผู้นะเดียว ไปใส่บ่ได้แล้วว่าซั่น
ห้ามหนีไปไส
หนีไปกับพิษเขา
เออ
งบงพอแล้วบอกว่าพิษเขาแน่นอน
เออ
เป็นยังยังไปเส้นให้เขา มันบ่หูจักว่าเขามัดละตัวนั้นว่า
เออ อืม เป็นการว่า รักษาพื้นที่ให้กับ กรมป่าไม้
เออ
ก็เห็น มีหมุดอยู่เห็น
เออ
ปักหมุดนี่มันหมุดเขตแดนของเป็นที่สปกหรือเป็นที่โฉนด
สบก
โอ้สปก
บ้านนี้ หลวงพ่อว่าไปว่าได้ได้นั่นไปใส่ว่าได้เจ้า
ครับ
หลวงพ่อขันนี้ปุ๊บละเหลืองนี่
อืม
ละเหลืองก็คือความผิด
เออ
น้ำจับโอ้ยเป็นแนวแล้ว
บ่ได้คิดถึงขนาดนั้นเนาะว่าเพราะว่ามันเป็นที่ที่ว่า เราสงวน
เออ
คำว่าเป็นของป่าไว้
เออ
ป่าแต่ว่าคือเราเป็นผู้ครอบครอง
เออ
ครอบครองร่วมกับกรม
ป่ามาใหม่
ป่าไม้
เออ อาบาลนี่แต่ว่าเขามาเขาว่าขึ้นมานี่หรอกพวกป่าไม้เขาไปทางอื่น
อืม อืม ครับ
เขาถือว่าขึ้นมานี่
ครับ
เขาว่าปูอยู่หัน
เออ ตัวเขาจะไปไสก็ได้มันบ่ได้ว่ามีความผิด
แต่ว่าอัน มันสิพิษบนเดียวนี่พิษว่าขัดพระองค์ไหนมากลางกฎหรือไม่เป็นที่พักสงฆ์ผู้ต้องตรวจสอบ
ครับ แม่นพญานาค
เขาบอกเลยผู้ต้องสอบสอบ
ครับ ครับ
ตรวจสอบเบื้องว่าพระจริงหรือพระปลอมมันมาแบบไหนกับตู้ต้องตรวจสอบ
ครับหลายรูปแบบไปแล้วเนาะ
เออ เอาเราได้งานนี้ว่าอาจารย์ ก็ให้เกียบานก็ให้โซ่แกล้งเขาบานนี่
ครับ
โอ้
ครับนิมนต์จังหันครับ
เอาแม่
อ้าวไหว้พระครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมังสู อิมังสู
ปะพยัญชนะ
ปะพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนัง
โภชนัง
อุทกัง
อุทกัง
วาลัง
วาลัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบูชา
ขอบูชา
โภชนาอาหาร
โภชนาอาหาร
พร้อมด้วย
พร้อมด้วย
แกงและกับ
แกงและกาบ
พร้อมทั้งน้ำ
พร้อมทั้งน้ำ
อันประเสริฐนี้
อันประเสริฐนี้
แด่พระพุทธเจ้า
แด่พระพุทธเจ้า
สีสัง
สีสัง
มังคลา
มังคลา
ยาจามะ
ยาจามะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอสิ่ง
ขอสิ่ง
อันเป็นมงคล
อันเป็นมงคล
นี้ด้วยเถิด
นี้ด้วยเถิด แสงเทียนส่องสองพันปีที่ทอดอยู่ ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับตามคำพี แสงเทียนส่องสองพันปีที่ทอดอยู่ จะไม่ดับสิ้นสุดลงดอกนา หากว่าเรายังทานศีลภาวนา ทั่วโลกาเทียนคงอยู่คู่คำพี แสงเทียนส่องสองพันปีคำพีเปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งนี้ไม่แน่นอน จงละนิวรณ์ภาวนา ว่าพุทโธ
มา
ดอกไม้หอมขอนอบน้อมสัพพัญญู และทูน้อมถวายไว้ในขององค์พระธรรม
โอ งงา
องค์งามคือพระส
มคือพระสงฆ์กงคัน
งฆ์องค์ขันไหว้
น้อมบูชา
น้อมบูชา
เท
เท
เทว
วดา
ดา และอินทร์พรหมปานมไหว
อินทร์ ปานมไหว
สุนิก
สุนิก ร
ร
ดอกสอ
ดอกสอนสันถือมา
นสัน ถือมา ทาง
ทางจำปาและกันเก
และ สี
วิเศ
เส
ษกา
กนา
ราอินทาวา
อินทาวา และดาวเรือง
และดาวเรือง
สา
สันเรียงไหว
เรียง วายเป็นแถวกุศา
เป็นแถ วบูชาแก้วสามประกา
สามประการ
ร
บ
บริวารเครื่องประดับมีมนต์ลาของข้าเถิด
อิมินา
สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
ส
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
สุ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สั
สังฆังนามามิ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มายังพันติ
วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ
มา
มายังพันเต วิสุงวิสุ ลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
อืมคืนนี้ มันลงมาบอกว่า ไพ่ไพ่สิเข้าปูอีกแล้วอะ โอ้ยเอาอีกแล้วเรียกว่า
เอา
ให้ปูเตรียมต้อนรับเลยไพ่ไพ่ย่างมหาสะมหา หัดเลยว่า เอาปูอีกแล้วว่ามันลงมาบอกเลยพวก
โอ้
อืม เตรียมเลยเพอเพอปูสิริ พระเลี้ยงเด้ผมสิบอกตรงมันก็บอก ให้ระวัง ไพ่ตัวนี้ มียิ่ง มันสิมาสามคนมียิ่ง
โอ
ให้ระวัง้สามคนสิกำลังเริ่มละเริ่มสิมา
กำลังเริ่มมา
ให้ระวังตัวนี้สามคน
ระวังไว้เอาปู
ปู อืมมันก็บอกเลยมาเตือนบอกเลยพวก โอ้ทั้งผู้มันสิลงมาบอก
คนทางไกลบอก
ไกลเดี๋ยวมันกำลังเริ่มมา
โอ้อาเฮาก็ระวังไว้เฮาก็บ่ให้มันเข้ามาใกล้
อืม
บ่ให้ขึ้น ขึ้นมาก็ให้แม่แก่นนี่แหละกับพ่อแก่น
อืมมันสิมาเลย
มา
สิเริ่มมา ตัวนี้ละไพ่ใหญ่
มันคำมามืดมากเลยจากมารู้ได้จังไผ
ไพ่ใหญ่ปูสิเกิดตัวนี้ มันก็บอกนะให้ระวัง
ต้องเฮาก็ต้องมากูอยู่พุทธก็ต้องมาเลย
ไอ้ซุย
โอ้หา
อืม
ต้องมา
เอาบอกอยู่นี่
เออ
กับไอ้ซุยแหล้วโทษอยู่นั้นเอา
อืม
ตู้บอกแม่แก่นกับ
ยิ่งสามคนนี่นะระวัง
โอ้สามคน
อืมที่
อืม
ชื่อไว้ปู่จักแล้วก็เนี่ย
มีผู้อ้วนเจ้าคนมีแต่ผู้ผู้ดีคนกลมๆอีหนึ่งน่ะมันสินาลูกไข่ มันบอก
โอ้
บอกเมื่อ
จักหัวหน้าลูกไทย
อีหนึ่งนี่หน้ากว้าง
ไม่
มันบอกเมื่อบอกฮอดหน้าประมาณอายุสามสิบเจ็ด
โอ้อายุน่ะ
อืม
โอ้โหบอกหอดอายุทางนี้บอกค่ะ
ให้ระวัง อืม อีหนึ่งน่ะมันสี่สิบอีหนึ่งนั่นไต่สี่สี่สิบลงมาอีกสี่สามสิบแปดมันบอกเลย อืมให้ระวัง ถ้าปูผ่านตัวนี้ไปได้นี่ ปูสุดยอดเลยล่ะต่อไปนี่ผมสิบอกตรงๆมันก็บอกมัน มันลงมาบอกมันดีอยู่มันไข่อยู่มันลงมาบอก ให้ระวัง
ดีแล้วอาญาเพิ่นบอกให้แล้วเฮาก็สิได้อันนั้นโอ้สาธุ
อืม มันผู้นี่ ผู้ผู้ปฏิบัติเก่ง ผู้ปฏิบัติเก่งระบาดม่านขึ้นมันหลายเลยนะ
เออ
มันสิเข้ามาทุกรูปแบบมันบอก แต่ว่าอยู่ในผู้นี่พระองค์ไหนมาอยู่บ่ได้มีแต่ผมเตะลงหมด มันก็บอกเลย มีแต่ผู้ผู้เดียวอยู่ได้ ผู้เหนือกว่าพวกผม ผมก็นับถือผู้มันก็บอกเลย มันมาอยู่นี่หลายองค์แล้วมันอยู่บ่ได้มันบอก อืม
ยิ่งมาหาของป่าบ่หรือจั่งใด
บ่มันสิมาทำลายเฮานะติ
โอ้ คือตั้งใจมาจุด
ก้อย
อืม
เนาะเนี่ยมันเสียอะไร
ตาอ้วนแบบว่า
อืม
มันจะมีม่านมาเข้าหาปู่คือเป็นเพิ่นเทพเพิ่นลงมาบอกกับปู่ว่าผู้หญิงสามคนจะมาหาปู่
เออ ลงมาเออ
แบบว่ามาเบนนี่นะนะเฮ้ยแบบว่ามาหาผู้หญิง
อืม หมอพอเราก็โทร
ความหมาย
หมอพอน่ะเราโทรบอกอยู่เมื่อวานเราว่าให้ระมัดระวังมียิ่งสามตัวก็แม่นความผีตนให้ระวังนะ
อืม
ถ้าท่านผ่านไปได้ตัวนี้สุดยอดเลย
อื
เพราะว่าท่านปฏิบัติเก่งครูอาจารย์เราบอกเก่งเหลือเกินเก่งกว่าผมอีกคุณ
ม ครับ เออ
ท่านผมนั่งเบิ่งหมดแล้ว
เออ
บอกเลย
ท่านปฏิบัตินี่เก่งกว่าผมอีกผม
ต้องมามัดหง
ครับ
ยอมรับเลย
ครับ
อืม
ได้โทรหาคน
บ่ย่านบ่ย่านตายอืม
อืม อืม
ม่านสิเกิดเกิดใหญ่เลยงานม่านงวดสิเกิดใหญ่เลยเราบอก
ไอ้ตุ้ยบุมีเมียลงมาเอาโลดเด้อไอ้ตุ้ยเด้อมานอนนำโลดเด้อ
อืม
มัดแห้งแท้โลดกอดเขาก็โลดเขาก็จะกอดเขา ให้ไอ้ตุ้ยเลยมันบ่มีเมีย
ไป <coughs> ตี ตีสามนั่นข่อยลุกขึ้นมากูมาเป็นจังซี่น้อมื้อ มีแต่เสียงผู้มาบอกให้น้อว่ามันเป็นจังไดก็เลยลุกมานั่ง อืม เลยลุกมานั่ง
อืม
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 แต่กี้
เผาเลยเนาะ
แต่กี้แฮงคักโยมเมียมา
เขามานั้นก็ได้เผากับเผา
สามทุ่มมันก็มาแต่กี้
เอาแถว
สามทุ่มก็มา
เฮากับเผาเอาเผาผู้มานั่ง
พวกมียิ่งกลุ่มนี่เด้
โอ้ย
เอาเอา
เป็นหาย
อืม ขึ้นมามันมีทางเดียวหรือว่าทางขึ้น บ่ได้ว่ามาหลายทางหรือบ่
มันมาแบบนี้แล้ว
อืม
แม่นเขาก็ว่ามาทำบุญนั่นล่ะ
เห็นว่าอันไปอันนี้ยังไปวัดนั่นเห็นว่าเขาออกไหมตัวด่ามันมันข้านเขาว่าใกล้ๆเขาออกนี่เราด่า
เออ เออ
ไปอันวัดนี้ยังเหรอวัดอาจารย์นี้ยังลืมชื่อหรอ อืม
ที่หลวงปู่ไปน่ะ
เออ
โอ
มัน้ข้านว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บมากเลย
คานเข้ามาหาเลย
เออไม่ใช่หมายว่าจะไปไกลโพดนั่นยังอีกศอกนึงสิไปนั่งเพิ่นต้น
เออ
มันละถอยหัน
อยู่อยู่วัดเลยตาอยู่วัดไหน
อืม
ทางไป
อยู่พูนอยู่นครราชสีมา
โอ
อยู่โคราช
้
อืม
ทางนู้นมัน
มันโพดข้านมันยังไงกระดกกระเดี่ย
อืม พวก
อืม
พวกหมู่นี้มัน
อืม
มิจฉาชีพมัน
อืม
ให้พ่อตา
เฮ็ดให้ ศาสนาเสื่อมเด้พวกหมู่นี้
อืม
สี่
ระวังยังว่า พระอาจารย์เพิ่นบอกให้ระมัดระวังอย่าไป
อืม
เขาเรียกอย่าไปเปิดประตูลงมาดิพลาดเขาดิ
เออต้องเปิดเลย อืมไม่ต้องเปิด
เราบอกอย่าเป็นเด็ดขาด
เฉยอยู่เขาไม่เช่า
อืม
อืม
ยังเปิด เปิดมาก
เปิดประตูออกมาได้เขาสิมาบอกว่าไปมาปฏิบัติธรรมในนั้นในนี้แผนของ
นั่นแล้วอย่าไปอย่าไปเสียเขาดิอย่าไปเปิดเราบอก
ต้อง
อืม
เสีย
เปิด
กระเที่ยว ขัดท่านออกมาปุ๊บก็ทายผ้าปุ๊บ
อืม
เสร็จเขาโหลด
อืม
อืม อืม
แต่คนเราวิชาเนาะคนรู้ ทั้งเนี่ยปูเนี่ยที่ รู้ปูนะคนน้ำมนต์ปุ๊โอ้
เนี่ย
เจ้าคณะยังโทษโทษอันนั้นเพราะเขาปูเขา
โอ้ยไปค้อนไปค้อนโมลี่ มันได้พระ มันสามสิบสี่สิบสี่สิบพรรษามาให้ปู่เคาะหัวให้
อืม
มันก็โพดเอาไว้
อืม
ผมบ่เคาะเลยมันสิบาป
เนี่ย
ผมมันก็ได้สิบพรรษาหนึ่งหน่อย
อืม
โอ้ยบ่ได้เลยปู่ต้องเคาะให้ผมมันหวย มาเอามาเท่านั้นแหล้ว
เพราะอะไร
เฮี้ยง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 เอามาก็ เอาอันนั้นแล้วเอายาฆ่าจุ่มน้ำจุ่มน้ำมันก็เคาะเปาะโลดแล้ว
เออ
ข้านออกนี้
เออ
เอาไอ้เคาะอีกแล้วอัน บาดนี่องค์หนึ่งมันมาบาดนี่โอ้เป่าหัวให้ผมเนี่ยเป่าหัวยังอีกฮะนี่มันเป่าหัวให้ผมดังผมไป ไปเทศนะนะ
เออ
อยากดังเขาบอกเมียออกบ่ฟังผมอ่ะว่ามันเทศบ่ม่วนเขาก็มาสิฟังตัวว่าซั่น
อืม
ก็เทศเทศเสียงอย่าไปเสียงอันนั้นนะโพดนะเสียงจางเสียงเจิงนี่ก็ดัดเสียงเจ้าของนี่แม่เราว่าซั่นดอก โอ้ยบ่บ่บ่ปูปูเป่าให้เป่าให้ละวานมื้อนั้นเราเราไปเทศแม่ออกกันฟังหลายบาทว้ายเอาอีกละปูหันเป่าหัวซื่อๆว่าซั่นแม่ออกฟังหลายแล้ว
เออ เออ
มื้อนั้นมื้อเพิ่นเป่าแล้วเพิ่นก็ลวงไปเทศเลย
เออ
แม่ออกฟังหลายบาท โอ้ยจังซี่ก็มี ไอ้เป็นหายเด้ทั้งคอนบุรีก็ได้ว่าธรรมดานี่
ครับ
เว้าเว้าง่ายๆมียิ่งทั้งคอนบุ คอนบุรีบ่ย้านพระเด้
บ่ย้านแหล้วเพราะ
บ่ย้านเด้
เพราะว่าแถวนั้นมัน
โอ้ย
มันเดียน
เจ้าหลีกะหลีบ่หลีกเจ้าก็ตำเจ้าโลดแล้ว
เดียน ครับ มันเดียนของของมันหลายชนเผ่าไปอยู่ตรงนั้นคอนบุรี
โอ้ย อย่าเข้าเข้าอย่าปูเข้ามามันสิมาเต็งปูตัวนี้เออเออเข้ามา
เออ
อันบักตาแล้วว่าปูจะใส่แล้วปูจะใส่แล้วมันแลนหนีบ่ได้ ทุยก็พอไหมเรายังแลนหนีแล้วคนมาปึ้มเข้ามาบาทเดียว
อืม
มกเข้าไป
อืม ปูอยู่กลางหมู่ผู้เดียว
มา
เออ
บาท
ไม่ได้ไม่ออกหรอกว่า
อืม อืม
ผู้ชายมันมี
พอกำนันประกาศ เขามาฟังที่แล้วเราก็เศร้าซะหน่อย
เออ
กำลังประกาศยังเศร้าใช่ไหม
โอ้ยแต่คืออย่างว่ายังว่าอ้าวพากันรับศีล นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง สรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆัง สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะขมะนังนิธิตัง
อา ภันเต
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขา ปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิสาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสะปะมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสสะมาสีลังวิโสทะเย
สาธุภันเต
เตรียมตัวหยาดน้ำ
ว่างเลย
ยะถาวาริวะหาปูราปะริปูเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปะติ เอเสตังปะเสตังตุมหัง ขิปปะเมวะสะมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา ยันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสุตุมาเตภะวันวันตะราโย สุขีติภายุโกภวะอภิวัตนาเสนิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง ภะวะโตสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะตถาโสสิภะมันตุเต ภะวะโตสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะตถาโสสิภะวันตุเต ภะวะโตสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสสิ ภะวันตุเต อิทังเมสัพพสัตตานังเทมา ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่บำเพ็ญมาแล้วนี้ ให้แก่โยมทุกๆคน และที่ผู้ล่วงลับไปแล้ว และครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายญาติมิตรสหายสรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย พระผู้มีเจ้าที่เทวาอารักษ์มเหสักหลักบ้านเจ้าป่าพระอาภัย ผู้ผีปีศาจหมู่เปรตหมู่อสุรกายทั้งหลาย ขอจงพากันมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าแผ่อุทิศให้อยู่นี้ ถ้าสรรพสัตว์ทั้งหลายเราใดได้รับความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าเสวยความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด ขอจงพากันอนุโมทนาสาธุ
สาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อันทธานิ มายังพันเต อาปุสามะ พาหุกิยามะยัง พาหุกะลานิยา
สัพพะนิตุหิปะลังมัญญา
สาธุพันเตสาธุพันเตสาธุพันเต
บ้านอยู่ทั้งหัวโยมพ่อมาอยู่พี่บ่
คือมา ช่วยราชการอยู่นี่ มาที่จะเข้าปีที่สอง
โอ้
มาเฮ็ดงานให้ประพันธ์ศรี
บ่ได้กลับไปง่ายตัว
ก็เกษียณปีนี้แหละ
โอ
หกสิบ้ปีแล้วตุลานี่ก็กลับบ้าน
โอ้
อยู่จน
คุณแล้วนครราชสีมาเลยเนาะ